สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านผู้ที่พบเจอทุกท่านนะครับ กับเรื่องราวของชีวิต ผมเองเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิต เรียกว่าคนหนึ่งแล้วกันครับ หากใครที่ได้ ฟังเรื่องราวที่ผมเล่าหรือ พบเจอผมในแง่มุมต่างๆผมเองผมพูดอย่างนี้นิดนึงนะฮะผมมีครอบครัว ผมมีการดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิต ในแต่ละวันเนี่ยหลากหลายแง่มุมครับ แต่ก็จะอยู่ใน ในโหมดของธรรมครับ อ๋อผมพูดนิดนึงเลยครับพอพูดถึงธรรมตรงเนี้ย จริงๆผมจะมาพูดเรื่องเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตร แต่เดี๋ยวพูดธรรมนิดนึงครับ หรือตอนนี้พูดธรรมก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวพระศรีอริยเมตไตรค่อยพูดในตอนถัดไป ผมเชื่อได้ครับทุกคนนะครับ อยากรู้ธรรมะอยากเห็นธรรมะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ดูถูกใครนะครับ ผมพูดจาก สิ่งที่ผมรู้และผมเข้าใจแล้วก็ผมเรียนรู้และก็ที่ถูกสอน คุณแห่งพ่อแม่ท่านสอนผมนะฮะผมบอกได้เลยครับ ธรรมะหรือธรรมนะครับ เป็นหนึ่งอานุภาพใน แปดหมื่นสี่พัน บางคนเรียกธรรมขันธ์แต่ผมเรียก อานุภาพ แปดหมื่นสี่พัน อานุภาพ ผมย้ำอีกครั้งนะครับคือหรือบางคนจะพูดว่า แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ก็ได้ แต่ว่าคนจะรู้ว่า แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์นั้นคืออะไรผมถือว่ายากนะครับ ธรรม คือหนึ่งในนั้นครับหนึ่งในแปดหมื่น แต่อยู่ลำดับเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับ ในนั้นมีในในในอานุภาพแห่งชีวิตจะมีลำดับอย่างแน่นอนแต่ผมตรวจเองไม่ได้ครับอันนี้เพราะว่าละเอียดมากลึกซึ้งมากครับแล้วก็โดยความเป็นบุคคลเนี่ยผมเชื่อได้ครับไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รู้ลำดับแน่นอน ทีนี้ มาพูดก่อนครับว่าธรรมเนี่ยคืออะไร บางคนบอกปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม ปฏิบัติมรรคองค์แปดปฏิบัติศีลห้าปฏิบัติศีลสองร้อยนี่ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมนะครับ ธรรมะหรือธรรมจริงๆนะครับก็คือความเป็นธรรม ความไม่เกินขอบเขต ไม่ใช่ศีลนะครับ ศีลนั้นคือข้อบังคับ ห้ามศีลคือห้ามห้ามห้ามนะฮะศีลนะครับ ห้ามทำหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์สองห้ามลักขโมยห้ามพูดจาโกหกนี่คือห้ามห้ามเราไม่ให้เราทำสิ่งนั้น แต่ทำไม่ใช่นะครับทำพูดโกหกได้ พูด เพ้อเจ้อพูดหลอกลวงคือได้ทุกอย่างครับใน แปดหมื่นสี่พัน อานุภาพ ทำได้ทุกอย่าง แต่ต้องมีขอบเขต นะครับนี่นะครับธรรม แล้วจะทำให้ชีวิตเราจะทำนะฮะทำคือการกระทำในชีวิตเรา จะอยู่ในความเหมาะสม ธรรมะไม่ได้ห้ามจำกัดอะไรนะไม่ได้ห้ามพูดจาโกหก คุณจะพูดจาโกหกก็ได้แต่คุณต้องพูดโกหก ในความเหมาะสม พูดโกหกไม่เกินขอบเขต เข้าใจไหมครับ โลภเช่นกันครับ โลภโกรธหลง รักโลภโกรธหลงให้ทิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างรู้เห็น อา อาชีพอะไรทั้งนั้นการกระทำการพูดจา ทำได้ทุกอย่างครับ แต่ต้องอยู่ในความเหมาะสม นี่นะครับธรรมะนะครับถ้าใครเข้าใจนะ เช่น ผมยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับ ในชีวิตคนเนี่ยมีตั้งแต่การเดิน หนึ่งการเดิน สองจักรยานสามมอไซค์ สี่รถยนต์ ห้าตั้งแต่รถยนต์ขึ้นไปแล้วขนาดไหนก็ตามจนไปถึงนู่นนะความเร็วสูงสุดแบบ ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวอะไรนู่นก็ได้ ห้าห้าประการผมพูดประมาณนี้ ในทุกรูปแบบเลยนะ ถ้าความไม่เหมาะสมของคนนะครับ ถ้าใครจะปฏิบัติธรรม จะต้องอยู่ได้แค่ ไม่เกินมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะที่ว่าไม่เกินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพราะอะไรฮะ เขาเรียกว่าไม่เกินขอบเขต ทีนี้มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องกรรมผลบาปที่ตนเองก่อ ถ้าเราใช้รถยนต์นะอันนี้ผมไม่ได้ห้ามใครใช้ไม่ใช้นะครับคือเป็นการเรียนรู้ ถ้าเราใช้รถยนต์ครับ หนึ่งสัตว์ที่จะได้รับผลกระทบสองพืชที่จะได้ได้รับผลกระทบ สาม โลกเราน้ำมันแก๊สก๊าซที่เราใช้เรียกว่าเป็นการใช้จากเรา แล้วจะเป็นผลกรรมบาปอย่างที่เราไม่รู้ตัว ผมยกตัวอย่างอะไรใครบอกไปทำบุญที่วัดนะ แค่ขับรถยนต์ไปนั่นก็ขาดทุนเลย นี่กฎแห่งบุญแห่งบาปนะครับ ฉะนั้นใครที่จะปฏิบัติธรรมนะอันนี้ผมพูดแต่คนจะปฏิบัติธรรมนะ คุณต้องมองเห็นว่า เออถ้ายานยนต์มีขนาดนี้เราจะต้องใช้ขนาดไหน จึงจะเรียกว่าอยู่ในขอบเขตไปได้เหมือนกันทั่วโลก รถโดยสารก็ขึ้นได้ครับเครื่องบินก็ไปได้ครับแต่เราไปกับเขาเราไม่ได้เป็นเจ้าของ <laughs> แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องการมีทรัพย์สินอีกครับ ไม่ได้ถ้าใครมองแค่จุดเดียวแคบอีกครับ หาไม่เจอ นะครับ ต้องมองทุกสิ่งทุกใน แปดหมื่นสี่พัน อนุภาพคิดดูครับถ้าถ้าแปลความเป็นมนุษย์ถ้าเข้าใจได้แล้ว คุณทำความเหมาะสมกับชีวิตได้ นั่นแหละครับคือธรรม ส่วนมรรคองค์แปดนี่ไม่ใช่นะครับ แต่มรรคองค์แปดนั่นก็อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน อนุภาพ เขาไม่ได้พูดธรรมเลยแต่เขาพูดเขาไม่ได้บอกเลยวิธีการปฏิบัติธรรมแต่เขาพูดถึงเอาสิ่งนั้นมาพูดว่าเป็นธรรมะ มรรคองค์แปดถ้าเราไปดูนะครับก็จะสอนเรื่องทุกข์เรื่องสัมมาอาชีพเรื่องการออยู่คนเดียวบ้างถ้าใครไม่เข้าใจนะอยู่สันโดษบ้างเช่นมองในรูปของภิกษุ มา การระลึก สมาสติการระลึกนึกรู้ความขยันหมั่นเพียรความมีสมาธิ การปฏิบัติสมาธิ สมาธิก็หนึ่งคิดแล้วในสมาธินี่ก็จำแนกยิบย่อยออกไปอีกครับ ความเพียรความเพียรนั่นคือของแท้ครับความเพียรก็คือความขยันอนุภาพเดียวเลย สัมมาสตินี่ยังพ่วงต่อท้ายด้วยอย่างอื่นครับการระลึกต้องมาจากอนุภาพอื่นๆประกอบ แต่ถ้าใครเห็นชัดเจนได้ว่าการระลึกอันเดียวก็จะมีอยู่หนึ่งเดียว ทีนี้อย่างเช่นลมนี่ครับลมนี่ก็มีอยู่หนึ่งเดียว ไม่ว่าจะพัดอยู่ในกายเรานอกกายนั่นก็คือลม ร้อนเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะเนี่ยถ้าใครเข้าใจว่า แปดหมื่นสี่พัน อนุภาพ แล้วตัวเราเมื่อเรียนรู้เข้าใจแล้วทำความเหมาะสม ใน แปดหมื่นสี่พัน อนุภาพให้อยู่ในความเหมาะสม ผมเชื่อได้ว่าสิ่งนี้ผมกล้ายืนยันนะว่าสิ่งนี้เรียนรู้ยากมาก เรียนรู้ยากมากหากใครจะรู้ต้องไม่ใช่ผมเป็นผู้ถ่ายทอดแน่นอน แล้วจะมีผู้ถ่ายทอดกับบุคคลนั้นเอง โดยอัตโนมัติเลยเหมือนกัน ถ้าใครเข้าถึงนะครับ เรื่องราวของธรรมผมพูดตรงนี้อาจจะเป็นเป็นการฟังยาก แต่ใครได้ยินได้ฟังไว้เป็นทางบ้างก็ ผมว่าก็ดี อย่าเพิ่ง เฮ้ยไม่ใช่หรือใช่ อย่าเพิ่งไปไปปิดประตูตัวเองเปิดดูไว้ก่อนครับเปิดรอดูไว้ก่อนเดี๋ยวฟังทางนู้นฟังทางนี้ฟังทางนั้นฟังแล้ว ผู้ที่รับชมผมไปประมวลผลเอง เขามีอยู่ว่าศาลยุติธรรมนะดู ตัดสินไม่เป็นธรรมก็เลยเอียงทันทีใครไม่ปฏิบัติธรรมนะครับก็ลำเอียงกันไปลำเอียงไปสู่อะไร ไปดูว่าลำเอียงไปทางไหนก็ไปตรวจดูกันเอง <laughs> ผมไม่บรรยาย <laughs> เพราะรู้ว่าละเอียดลึกซึ้ง ผมมาพูดในธรรมนี่ผมถือว่าละเอียดลึกซึ้งพูด คนไม่เข้าใจคนไม่เห็นพูดยากครับ แล้วผมก็พูดย้ำอีกนี้อีกที่อีกทีหนึ่งนะฮะ คนที่จะเข้าถึงธรรมอานุภาพธรรมจริงๆนะครับ ไม่ใช่ผมสอนแน่นอนครับแล้วก็เป็นผมเป็นผู้เกริ่นๆแบบนี้ แล้ว สิ่งที่จะมาสอนท่านท่านจะได้คำตอบกับตัวท่านเองถ้าใครเข้าถึงนะครับผมพูดแบบนี้ ตอนนี้ผมจะจบไว้นะตรงนี้ครับกับเรื่องธรรมธรรมะ หรือความเป็นธรรม หรือการปฏิบัติธรรม นะครับ